สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาซ่อมรถกับช่างประสานผัวสุดที่รักนะคะ ซ่อมรถอิหยัง มาตั้งแต่2 โมงเช้า2 ทุ่มก็บ่กลับบ้าน มื้อนี้ก็เลยนำมา
ก่อนอื่นก็ต้องถอดล้อก่อนนะครับ พอถอดล้อเสร็จนะครับ เราก็ถอดน็อตเบอร์ 12 ที่ดุมล้อ อันนี้ช่างประสานไม่ได้ถ่ายน้ำมันนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานาน <laughs> ก็ถอดดุมออกมาเลย ถอดลูกปืนครับ ถอดเฟืองใบสีออกครับ ถอดเฟืองใบสีออก เราก็หาภาชนะมาวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ถอดคอลล่าออก แล้วใช้ค้อนยางนะครับ ค้อนพลาสติกนะครับ ตอกออกเลยนะครับ มันก็จะหลุดออกแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราจะตอกลูกปืนออกครับ ใช้เหล็กส่งนะครับ ตอกออกนะครับ พอลูกปืนออกแล้วนะครับ เราก็จะเอาซีล ตอกซีล ครับ พอซีลออกแล้ว เราก็มาเอาไอ้ตัวซีลตัวนี้ออกนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะออกยากนิดนึง คือเราต้องใช้สกัดสับเลยนะครับ สับให้มันฉีกเลย หรือว่าใช้ไขควงก็ได้ครับ สับให้มันฉีกทั้งสองด้านนะครับ สับตรงข้ามกันครับ สับเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเสื้อเป็นรอย เพราะว่าเพลาตัวนี้เหล็กค่อนข้างแข็งนะครับ ไขควงพวกนี้ก็ไม่ทำให้เพลาเป็นรอยได้ครับ นอกจากจะโดนแบบเต็มๆ อันนี้เราก็สับเฉียงๆเอียงๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่ให้โดนเพลาเต็มที่เท่าไหร่ ก็สับแล้วก็แงะออกนิดนึงครับ เพื่อจะเราจะใช้ไขควงหรือว่าเหล็กงัดยางงัดออกนะครับ เราจะใช้ไขควง2ตัวนะครับ งัดออกมา มันก็จะออกง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไม่สับนี่มันออกยากมากนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันจะออกง่ายมากครับ พอเราเอาออกแบบนี้เสร็จนะครับ ตัวสำคัญก็คือเราต้องทำความสะอาดตัวดุมเนี้ยครับ ทำความสะอาดให้สะอาดมากที่สุดให้เห็นเนื้อเหล็กเลยนะครับ ถ้ามันไม่สะอาดมันก็จะตอกซีลได้ไม่สุด พอตอกซีลได้ไม่สุดมันจะใส่คอลล่าไม่ได้ครับ เราต้องขูดเศษดินออกนะครับขัดใช้กระดาษทรายขัดล้างทำความสะอาดออกให้ดีที่สุดให้แบบ เห็นเนื้อเหล็กเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าใช้กระดาษทรายขัดเพลาแล้วจะทำให้เพลา สึกหรอเล็กลงครับอันนี้ไม่ต้องกลัว ครับพอเราขัดทำความสะอาดเราก็ล้างให้เรียบร้อยครับ ล้างแล้วก็หาผ้าหาอะไรมาเช็ด เพราะว่าถ้าเราไม่เช็ดเนี่ยเวลาตอกซีลไปน้ำมันจะกระเด็นเข้าตานะครับไม่เชื่อลองดูครับ <laughs> นะครับเราก็เช็ดแบบนี้ครับ เช็ดออกให้สะอาดนะครับเช็คดูว่า เศษดินเศษอะไรยังเหลืออยู่ไหมถ้าเหลือก็ทำความสะอาดเดี๋ยวเรามาประกอบซีลกันเลยนะครับ ลักษณะซีลเนี่ยซีลก็จะเป็น2ชั้นนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะตอกตัวนี้เข้าไปให้สุดก่อนนะครับ เราก่อนที่เราจะประกอบเราก็ชโลมจระบีตรงขอบด้านในนะครับ ชโลมจระบีเสร็จเราก็สวมเข้าไปแล้วก็กดลง ใช้เหล็กส่งนะครับตอกเข้าไปให้สุดนะครับ เหล็กส่งที่ไม่มีคมนะครับ ค่อยๆตอกลงไป ตอกจนสุดเลยนะครับ เวลาตอกก็ให้มันลงไปเสมอกัน พร้อมๆกันนะครับ ตอกเข้าไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆตอกครับไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อย เนี่ยครับตอกลงไปให้สุดนะครับถ้าตอกไม่สุดเราจะใส่คอลลาไม่ได้เห็นไหมครับต้องตอกให้สุดนะครับเห็นไหมประมาณนี้นะครับ พอเราตอกสุดแล้วนะครับเราก็มาประกอบ ซีลอีกชิ้นหนึ่งนะครับเข้าในดุม เราก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับถ้ามี คราบดินคราบสนิมเราก็ใช้กระดาษทรายขัดเบาๆได้ครับ พอเรา ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับเดี๋ยวเรามาตอกซีลไอ้ตัวนี้นะครับซีลมันจะมี สองด้านนะครับมันจะมีฝั่งทางสปริง แล้วก็ นี่ครับฝั่งทางเป็นสปริงเราจะหัน อันนี้คว่ำลงนะครับ กล้องซูมนิดหนึ่ง แบบนี้นะครับเราจะใส่แบบนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วเราก็ใช้ค้อนตอกได้เลยครับ ตอกให้สุดนะครับ พอตอกสุดแล้วนะครับเราก็ จะสวม ดุมตัวนี้ลงไปนะครับเราก็จะสวมเข้าไปก่อน ครับ สวมเข้าไปให้มันลงบ่าซีลพอสวมเข้าเสร็จเราก็ใส่ลูกปืนลงไปครับใส่ลูกปืนเราก็ใช้ เหล็กส่ง ค้อนตอกลงไปครับตอกเบาๆนะครับ ค่อยๆตอกเบาๆนะครับ ตอกเข้าไปให้สุดครับพอเราใส่ไปให้สุดแล้วมันก็จะเป็นร่องของคอลล่านะครับเราก็จะใส่คอลล่าเข้าไปนะครับ คอลล่า2ตัวจะประกบกันแบบนี้ไม่ได้หักนะครับ มันเป็นแบบนี้ ถ้าหลุดเนี่ยล้อหลุดเลยนะครับเราต้องใส่เข้าไปดีๆแล้วก็ ระมัดระวังเวลาประกอบกลัวมันหลุดครับพอเราใส่คอลล่าเสร็จเราก็ใส่เฟืองบายสีนะครับค่อยๆใส่เข้าไประวังมันหนีบมือนะครับ ค่อยๆหย่อนลงไป ค่อยๆหย่อนลงไประวังมันหนีบมือนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จนะครับเราก็จะใส่ลูกปืนปลาย เพลานะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนิดนึงครับ เพราะขั้นตอนการทำงานนี้ให้พยายามให้สะอาดที่สุดนะครับ บางทีลูกปืนมันจะถอดยากแล้วก็เข้ายากนะครับอันนี้มันค่อนข้างจะหลวมถ้ามันหลวมมากก็ ใช้เหล็กนำศูนย์นะครับย้ำตรงปลายลูกปืนไม่ให้มันหลุดนะครับถ้ามันหลุดมัน มีโอกาสคอลล่าหลุด พอเรา จะประกอบเราก็ชโลมจระบีตรงโอลิงนะครับเสร็จแล้วก็ประกอบเข้ากับดุมเลย ตอนประกอบเข้าเราก็ พยายามกดนะครับกดเข้าไปให้มันสุดนะครับก่อนที่เราจะขันน็อตนะครับ เอาหมุนนะครับที่หมุนนี้ก็คือเทสดูว่ามันมีอะไรติดขัดไหมเผื่อคอลล่ามันหลุดลงไปนะครับมันก็จะอาจจะมีเสียงดังหรือว่าติดขัดได้เราก็หมุนเทสดูนะครับหลังจากมั่นใจแล้วเราก็ใส่น็อตแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ การขันนะครับแนะนำก็ให้ขันไขว้ครับขันทะแยงนะครับตรงข้าม ขันตรงข้ามกันนะครับ พยายามขันตรงข้าม ก็ค่าแรงขันนะครับสำหรับผู้ที่มีประแจปอนนะครับก็280กิโลกรัมแรงนะครับ ก็สำหรับ ใครมีหน่วยเป็นนิวตัน ก็แปลงค่าเอานะครับ ขันเสร็จก็ขันปลั๊กอุดนะครับเช็คปลั๊กอุดต่างๆนะครับแล้วก็ใส่ล้อนะครับ เราจะเติมน้ำมันนะครับเราก่อนที่เราจะเติมน้ำมันเราต้องเช็ค จุดถ่ายน้ำมัน ให้ดีนะครับตัวไหนที่ไม่ได้ขันก็ขันเข้าไปนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันไปก็จะ รั่วออกมานะครับก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็เราเติมให้มันล้นตรงปลั๊กน็อตเบอร์14ก็ ให้ได้ระดับแบบนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปสาระดีๆ ชอบการเรียนรู้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่างประสานนะครับ สวัสดีครับ